นั่นสินะครับอ๋อนี่เป็นเหมือนกับความฝันสำหรับข้าเลย การที่ท่านได้ทำการสังหารข้าเองกับมือแบบนี้ การได้ฟังเสียงวาระสุดท้ายของอสูรตนอื่นมันช่างเพลิดเพลิน ข้ามีความสุขเหลือเกิน เพราะข้าชอบมองดูความโชคร้ายและความทุกข์ทรมานของผู้อื่น ชอบจนถึงขั้นเก็บเอาไปฝัน ขอบพระคุณที่ท่านเมตตาเหลือข้าไว้เป็นคนสุดท้ายนะครับ
นั่นสินะครับ <sighs> สำหรับข้าแล้วตอนนี้มันก็เหมือนกำลังอยู่ในฝันเลยแหละครับ การที่ถูกท่านลงมือฆ่าด้วยตัวเองแบบนี้นะ และได้ฟังเสียงวาระสุดท้ายของอสูรตนอื่นช่างสนุกเหลือเกิน ข้ามีความสุขที่สุดเลย ข้าชอบที่จะชมความโชคร้ายและความทรมานของคนอื่น ชอบถึงขนาดที่ฝันเห็น ขอบพระคุณมากครับที่เหลือข้าผู้นี้เป็นคนสุดท้าย